เรียบร้อยนะครับ ทางเข้า
นี่คือ Marpha นะคะ เรากำลังจะขึ้นไปถ่ายในวิวที่มันได้แบบสวยงาม แล้วก็จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ระดับน้ำทะเล สองพันหกร้อย มีออกซิเจนไหมคะ จริงๆไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ คือจริงๆแล้วเราขึ้นมาเป็นทางชันมันก็เลย ใช้กำลังนิดนึงนะคะ และที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่จะเป็นหิมาลัย ซึ่งอันนี้เราอาจจะได้ยังไม่สัมผัสใกล้มาก แต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยวก่อนคืนนี้เราอาจจะได้ใกล้หรือว่าวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ ไปพักที่ ถ้าไม่ผิดก็คือเบนนี่นะคะ กาดเบนนี่ อาจจะเพี้ยนๆอยู่ตอนนี้นะคะ มัน ก็เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงแล้วกัน ก็นี้ให้ดูบรรยากาศของรอบที่พัก จริงๆที่พักเนี่ยมันมีหลายที่มากแต่ว่า เราจบกันตรงที่ เอ่อ เป็นแบบที่พักแบบดั้งเดิมของเขานะคะ เราจะได้สัมผัสบรรยากาศดั้งเดิม ก็ที่พักก็อาจจะยังไม่ได้ใหม่มาก แต่ก็โอเคนอนได้นะคะ ใช้ได้อยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวมีโอกาสเราอาจจะได้ไปเด็ดผลแอปเปิลจากต้น อันนี้ต้นอะไรคะ โอ้นี่เลยค่ะ นี่ต้นแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลนะคะ ตอนนี้ยังอาจจะยังไม่ใช่ฤดูผลของมันนะคะ แอปเปิล เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปถึงที่ของครูพ่อนะคะ ก็จะเห็นแอปเปิลที่เราอาจจะเด็ดได้ อาจจะมีก็ได้นะคะ นอกฤดูกาลของเขา ก็ในระหว่างทางเราก็จะมีการนำเอาธงมนตราไปแขวนไปจุดตามธรรมเนียมของที่นี่นะคะด้วยนะคะ ในทริปนี้เราก็จะมีคนเดินทางร่วมกับเราด้วยประมาณสี่ท่าน หนึ่งในนั้นก็จะเป็นเย็นเดย์นะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นหนาวเดย์แล้วค่ะ เขาบอก cool day no เย็น day แล้วก็น้อง น้องอนุปนะคะ น้องอนุปก็คือจากจากอะไรนะคะ
เฮเว่น
Heaven Heaven Guide Heaven Tour นะคะซึ่งมีชื่อมากของเนปาลนะคะ
ใช่แล้ว
มั่ง นะคะ แล้วก็มีไกด์ไกด์ของเรา ซึ่งต้องจำจำเป็นมากๆนะคะ ไกด์นี่ต้องบอกได้เลยว่าถ้าไม่มีไกด์มานะคะเราเป็นนักท่องเที่ยวนะ เราจะไม่สามารถ มาที่นี่ได้ เพราะว่าเขาจะต้องจำเป็นว่าให้มีไกด์มาด้วยนะคะ Sunshine Day โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ นี่สตูปา เห็นไหมคะ
ไปดูไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย
โอเคค่ะ
เดินขึ้นไปเลยเนี่ย
แค่นี้นะคะ
เราไปฝั่งนู้น